สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้พบกับพวกเราสองพี่น้องนะครับ จากละครเรื่อง
น่านฟ้าชลาลัยค่ะ
น่านฟ้าชลาลัยครับผมน่านตะวันนนทกิจอนันต์นะครับ และนี่ก็น้องสาวของผมเอง
น้ำชลาลัยปัทมนันท์นะคะ เอ๊ะแต่ว่าทำไมเป็นพี่น้องกันแต่นามสกุลไม่เหมือนกันเลยอะคะ
เออนะมันยังไงครับเนี่ยมันยังไงครับ
อืม เอ๊ะแต่ว่าพี่น่านถามน้ำหรือยังคะว่าน้ำอยากเป็นน้องสาวหรือเปล่า
นะไม่ต้องน้อยใจนะเพราะว่าที่ไหนที่มีน่านตะวันที่นั่นต้องมีชาลาลัยเสมอ
โอเคค่ะ แต่ว่าเรายังมีตัวละครอีกหนึ่งคนนะคะ ที่ชื่อว่าฟ้าค่ะ เพราะชื่อเรื่องก็บอกอยู่แล้วว่าน่านฟ้าชลาลัยค่ะ
ถ้าอย่างนั้นไปดูสกู๊ปที่เราเตรียมไว้เลยนะครับว่าฟ้าคือใคร
แล้วไปกันต่อกับเรื่องนี้ต้องขยี้กับสายฝนชีช้างกันเลยนะคะ
เจ็บไหมคะ
แกจะหัวใจเต้นแรงกับใครก็ได้แต่ต้องไม่ใช่พี่น่านเข้าใจไหม
การโคจรมาประกบคู่กันครั้งแรกของสองพระนางสายดราม่าเจมส์มาและณิชา ณัฏฐณิชา การันตีงานดีบีบหัวใจได้เลย กับละครโรแมนติกส่งพี่น้องจะรักกัน โดยหนุ่มเจมส์เป็นน่านตะวัน พี่ชายแสนดีที่ทำทุกอย่างเพื่อปกป้องดูแลน้องสาวสุดที่รัก น้ำชลาลัยสาวณิชาเด็กน้อยที่โตมาในความปกครองของน่านตะวัน โดยไม่ว่าพี่ชายคนนี้จะดูแลดีแค่ไหน ก็ไม่สามารถลบปมฝังใจโศกนาฏกรรมในครอบครัวจากใจไปได้ เจมส์ณิชาต้องเล่นอารมณ์ข่มใจไม่ให้คิดเกินพี่น้องกันตลอดเรื่อง ตัดกับบทที่ต้องใกล้ชิดให้จิ้นกันสุดใจค่ะ
ชื่อน่านตะวันนะครับในเรื่องนี้ต้องบอกว่าเป็นตัวละครที่อบอุ่นรู้ใจตัวเองแต่แค่ไม่รู้จะจัดการกับความรู้สึกของตัวเองยังไงดี
ชารับบทเป็นน้ำนะคะชลาลัยเป็นคนแบบสดใสร่าเริงมองโลกในแง่บวกแต่ว่ามันก็จะมีเรื่องที่ทำให้ชลาลัยต้องต่อสู้กับจิตใจของตัวเองยังโชคดีที่ชลาลัยเป็นคนมองโลกในแง่บวกแล้วก็มีพี่น่านอยู่ข้างๆด้วยค่ะ
ครับ ดีใจที่คนที่เล่นเป็นน้ำเป็นณิชาเพราะว่าเขามีความเป็นน้องสาวสูงใน feel ของเขาแต่ในเวลาเดียวกันเขาก็น่ารักมากๆ
พี่เจมส์ก็เป็นพี่น่านได้แบบเป็นพี่น่านจริงๆอบอุ่นดูแลน้องเอาใจใส่แต่ก็ดุด้วยอะไรอย่างเงี้ย
คือมันเป็นความรัก ที่มันจริงแต่ว่าด้วยหลายๆอย่างมันไม่ชัดเจนในเรื่องของสถานะใช้คำนี้แล้วกันอะไรเงี้ยครับ
ไม่ทันที่จะรู้ใจตัวเองความสัมพันธ์ก็ถูกแทรกกลางโดยฟ้าคราม มีนพีรวิชญ์ที่เปิดหน้าจีบน้องน้ำของพี่น่านแบบ no care เรื่องนี้มีนหล่อจัดลุคโอปป้าหยอดเก่ง คู่แข่งที่น่ากลัวที่สุด ยังมีทีมเบอร์หนึ่งพี่ชายพี่บิ๊กติตะจูเนียร์น้ำหนึ่งแคร์และอีกเพียบ ผู้จัดเจษณัฐพงษ์เมเกอร์กรุ๊ปสร้างเรื่องชวนหวั่นไหวในน่านฟ้าชลาลัยค่ะ
มีนเนี่ยเป็นฟ้าคลามครับ เป็นเจ้าของบริษัท architect ที่บังเอิญเจอกับคุณน้ำเนี่ย3 ครั้ง ก็ต้องเรียกว่าพรหมลิขิตแล้ววะก็เลยตัดสินใจเดินหน้าจีบเต็มที่เลยครับแต่ดันไปติดที่ว่าเจอพี่ชายเขา ตัวฟ้าเองก็จะพยายามทำทุกอย่างให้เคลียร์ที่สุดครับ ความจริงใจมันก็ต้องชนะทุกอย่างอยู่แล้วไหมครับ พี่น่าน ไม่รู้ว่าพี่น่านรู้สึกอะไร แต่ถ้าพี่น่านแสดงออกแบบนั้นเนี่ยระวังจะโดนคนจริงใจเอาไปกินนะครับ ต่อไปถ้าคุณน้ำมีอะไรไม่สบายใจ ผมอยากให้คุณน้ำคิดถึงผมเป็นคนแรกบ้างนะครับ
พี่น่านมีสิทธิ์อะไรคะ
เดี๋ยวนี้พี่ไม่มีสิทธิ์อะไรในตัวน้ำเลยใช่ไหม
แล้วพี่น่านจะใช้สิทธิ์อะไรอะคะ สิทธิ์ความเป็นพี่ชายเหรอคะ น้ำว่าเราล้ำเส้นกันมามากแล้วค่ะ
เรื่องนี้ต้องขยี้กับสายฝนชีช้าง แค่หนุ่มหล่อตี๋คนเดียวก็ใจละลายแล้ว แต่ในน่านฟ้าชลาลัยมีถึง2คนค่ะ ทั้งเจมส์มาและมีนพีรวิชญ์และถึงในจอคุณน่านกับคุณฟ้าจะเป็นคู่แข่งความรัก แต่นอกจอไปขยี้เจมส์กับมีนมา ทั้งคู่เป็นคู่หูที่มีความคล้ายกันสุดๆ และไม่ใช่แค่หน้าตาด้วยค่ะ บางทีถ้าเรื่องนี้เหลือแค่น่านฟ้ามันก็น่า
ก็
มือนะมือนะมือ
ก็
รักสามเศร้าไงครับ
<laughs>
คือจริงๆเราต้องบอกว่าเรื่องนี้เล่นด้วยกันเป็น เรื่องแรกแบบจริง ๆจังๆเคยรับเชิญด้วยกันครั้งหนึ่งก็คือต้องบอกเลยว่าแบบสนุกแล้วน้องก็น่ารักแล้ว
เต็มๆใช่ ขอบคุณครับ
บ้านเราใกล้กัน
ใช่
เรามีความชอบหลายๆอย่างเหมือนกันชอบเล่นเกมชอบดูบอลเหมือนกัน
เรา ชอบบอลทีมเดียวกัน ทีมแชมป์ครับ
นี่มันเด็กผีนี่นะ
เออ
ใช่ใช่ใช่
เอ้ย พี่เจมส์เป็นแบบพี่ชายที่แบบแชร์ได้หลายๆเรื่องมากๆเลย แล้วก็พี่ก็แบบเป็นคนแบบ nice มากน่ารักมาก ตอนทำงานเนี่ยเราก็แบบตีกันเนาะเวลาเข้าฉากส่วน
ใช่
ในเรื่องนะ
ใหญ่แล้วเราจะตีกันแต่
ในฉากจะตีกันจะแข่งกันแต่
เวลาอยู่ข้างนอกก็จะชอบแกล้งกัน
มีคนทักบ่อยไหมว่ามีความแบบคล้ายเอาหน้าตาหรือว่านิสัยหรือว่าแบบ
ไม่ต้องทักก็รู้ครับ
อาจจะที่ตาหรือเปล่า
มองกันก็รู้ว่าแบบเอ้ยเราแบบสไตล์เดียวกัน
ผมเจอพี่เจมส์ครั้งแรกอ่ะเราก็แบบวันที่เราไป fitting กันอ่ะตอนนั้นเราก็ยังไม่ได้สนิทไม่ได้คุยอะไรกันมากผมก็ไปถึงผมก็นั่งพี่เจมส์สวัสดีครับแล้วก็นั่งยังไม่ได้คุยอะไรกันพี่เจมส์ชวนผมคุยก่อน
เออเออเออ เออเออ คุยเรื่องรองเท้า
คุยเรื่องเราเฮ้ยจำได้เห็นป่ะแล้วหลังจากนั้นก็แบบชวนกันคุยแบบชวนกินข้าวพี่เจมส์แบบแชร์ร้านข้าวหลายๆร้าน
ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่
เนี่ยเลิกกองเราสามคนแบบเวลามันจะมีโอกาสบางครั้งที่แบบได้เลิกพร้อมกันสามคนอะไรเงี้ยเราก็แบบไปกินข้าวกันใกล้บ้าน
เราไปกินข้าวกัน เราไปส่งเขาที่บ้าน
ใช่
ทีมน่านดูแลดีทุกอย่างดีเวอร์การกระทำ เหมือนว่าอยู่ด้วยกันมานานแล้วเออแต่ว่า ก็อาจจะมีความเหมือนแบบ bossy นิดนึง อยู่ที่ว่าถ้าเกิดชอบการดูแลแบบนั้นก็ทีมน่านได้ครับ
ทีมฟ้าค่ะ
ของผม หลอกล่อเอางานเป็นข้ออ้างแล้วชวนไปกินข้าวครับ
อ่า อ่า
<laughs> จริงใจตรงไปตรงมานี่แหละครับสิ่งที่ทีมน่านอาจจะแบบยังแบบกักๆอยู่ครับผม
ไม่มี กักกักเลยกักเลย
เจอแบบนี้เป็นน้ำก็ลำบากใจนะคะ อย่าเก็บเธอไว้ทั้งสองคน เรื่องนี้ต้องขยี้กับสายฝนชีช้าง
เป็นยังไงบ้างครับน่าติดตามไหมครับนี่แค่น้ำจิ้มนะเอ๊ะแต่ต้องบอกเลยว่าเมื่อกี้ก็แอบเห็นว่าณิชาก็เขินเหมือนกันนะครับ
โอ้ยก็มันก็ต้องมีบ้างค่ะ เป็นครั้งแรกเลยนะคะ ที่ได้ร่วมงานกับพี่เจมส์แล้วก็อยากร่วมงานมานานมากๆแล้วนะคะ แล้วในเรื่องนี้ทุกคนก็จัดเต็มดราม่ากันสุดๆเลยค่ะ
จริงครับดราม่ามากๆเลยครับณิชานี่แบบน้ำตาสั่งได้ทุกเทคเลยดราม่าสุดๆเลยครับทุกคน
โอ้โห ใช่ค่ะ ก็นี่คือเหตุผลนะคะ ที่ทำไมทุกคนถึงต้องดูน่านฟ้าชลาลัยนะคะ
จริงครับเรื่องราวจะเป็นยังไงก็มาร่วมลุ้นไปด้วยกันนะครับกับรักสามเศร้าของพวกเราสามคนเอ๊ะหรือว่าจะมากกว่าสามเศร้านะ
นั่นนะสิคะยังไงก็ไปดูกันเต็มๆในละครกันเลยนะคะ วันนี้พวกเราขอตัวลาไปก่อนนะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ